สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ บ้านแบบนี้อยู่แล้วจน รีบแก้ไขด่วน ท่านผู้ฟังคะ ฮวงจุ้ยบ้านที่อยู่แล้วมีสิทธิ์จนลง หรือรวยช้ากว่าคนอื่นนั้น ทั้งนี้ในรายละเอียดจริงๆ การชี้ชัดนั้นต้องดูองศาที่ตั้งของบ้านหลังนั้น และชัยภูมิภายนอกและภายในของบ้านหลังนั้นประกอบด้วย และส่วนหนึ่งนี้เป็นหลักทั่วไปที่ช่วยในการพิจารณาระดับหนึ่งค่ะ เวลาจะเลือกซื้อบ้าน หรือสังเกตบ้านตัวเองเป็นอย่างไร ความเชื่อกับการดำรงชีวิตถือได้ว่าเป็นสิ่งที่แยกออกจากกันไม่ได้ค่ะ เพราะนอกเหนือจากหลักการและเหตุผลที่เราสามารถอธิบายได้แล้ว ความเชื่อก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เรามีกำลังใจในการดำรงชีวิต เคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมบางบ้านร่ำรวย บางบ้านถึงขยันทำมาหากิน แต่ทำไมรวยช้ากว่าคนอื่น หรือบางบ้านต้องกู้หนี้ยืมสิน ติดหนี้มากมาย ส่วนบุคคลต่างๆเหล่านี้ต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองหาเหตุผลค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะขอนำความเชื่อเกี่ยวกับลักษณะฮวงจุ้ยของบ้านที่ยิ่งอยู่ยิ่งจน มาให้ทุกท่านได้รับฟัง เพื่อความเจริญรุ่งเรืองและส่งเสริมกำลังใจกันต่อไป ไปดูกันว่า สิบ ลักษณะบ้านที่อยู่แล้วจนจะเป็นอย่างไร มีวิธีแก้กันอย่างไร มาติดตามรับฟังค่ะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หนึ่ง เป็นบ้านที่มีลักษณะมืดทึบ หรือถูกบดบังแสง ตามตำราฮวงจุ้ยมองบ้านประเภทนี้ในแบบของศาสตร์ที่มองไม่เห็นค่ะ ด้วยเหตุผลแล้วบ้านมืดมืดทึบทึบอับอับดูแล้วเหมือนถ้ำ เมื่อนึกถึงถ้ำก็ย่อมลึกลับ ไม่อยากมีใครเข้าไปสุงสิง ไม่อยากติดต่อหรือแม้แต่การทำธุรกิจหรือธุรกรรมที่ถือว่าไม่มีสง่าราศีและไม่มีความน่าเชื่อถือค่ะ วิธีแก้คือให้ทำบ้านให้สว่างเข้าไว้ ถ้ามีอะไรบดบัง เช่นต้นไม้พุ่มไม้ หรือวัสดุอะไรก็ให้เอาออก กลางคืนก็หมั่นเปิดแสงสว่างเอาไว้ให้มากๆ เพราะถ้าปล่อยให้มืดๆ อย่างนั้นจะยากจนแน่ เพราะบ้านคุณชุมไปด้วยหัวขโมยค่ะ สอง บ้านที่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ในบ้าน และใกล้ชิดตัวบ้านมากเกินไป บ้านแบบนี้ไม่จนก็ต้องจน เพราะรากของไม้ชอนชัยไปทำลายโครงสร้าง ทีนี้ก็ลองนึกดูเอาแล้วกันว่า ถ้าโครงสร้างบ้านเสียรูปเสียรอย ต้องใช้เงินแก้เท่าไหร่ อีกทั้งกิ่งก้านสาขาเมื่อโดนลมพัด โดนฝน ก็พานจะหล่นลงมา ทำให้หลังคาทะลุ งานนี้คงต้องซ่อมไม่รู้จักจบจักสิ้น แบบนี้ไม่จนจะทนไหวหรือ ทางแก้ไขคือ ถ้าตัดได้ก็ตัดค่ะ ถ้าตัดไม่ได้ก็ต้องหมั่นคอยตัดแต่งกิ่ง เรื่องนี้ไม่ใช่แค่หลักฮวงจุ้ย แต่มันก็เป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้เราจนลงได้ สาม บริเวณบ้านหรือใกล้บ้านสกปรกค่ะ ในทางฮวงจุ้ยว่าขาดพลังชี แต่แน่นอนว่าบ้านแบบนี้เห็นแต่ไกล ทั้งกลิ่นไม่พึงประสงค์ และภาพไม่ค่อยถูกตาถูกใจ คนอื่นก็ไม่อยากเข้าใกล้ บ้านแบบนี้ใครจะอยากเข้าไปทำธุรกิจทำธุรกรรมด้วย ทางแก้ไขก็ไม่ยากค่ะ แค่เก็บกวาดให้สะอาดเรียบร้อย อะไรที่รกหูรกตา ก็จัดการให้เป็นที่เป็นทาง สี่ บ้านถูกบดบังทัศนียภาพบริเวณหน้าบ้านค่ะ เช่น เรื่องของสะพาน หรือเส้นทางรถไฟฟ้าตัดผ่าน บ้านในลักษณะนี้จะถูกบดบังหน้าบ้านไปโดยปริยาย ส่งผลต่อความสง่าของบ้านค่ะ ที่สำคัญก็จะไปตรงกับข้อหนึ่ง คือกลายเป็นบ้านมืด ในทางฮวงจุ้ยว่าไม่ดี แต่ในทางเหตุและผลแล้ว บ้านแบบนี้คงไม่สงบแน่ เพราะทั้งสะพาน ทั้งเส้นทางคมนาคม ล้วนจอกแจกจอแจ ทำให้คนที่อยู่อาศัยเสียซึ่งสมาธิ คิดแบบง่ายๆว่าถ้าไม่มีสมาธิแล้วจะทำอะไรก็คงลำบาก โดยเฉพาะเรื่องการทำมาหากิน ดังนั้นบ้านแบบนี้ถือว่าอยู่แล้วจนประเภทหนึ่งค่ะ ส่วนทางแก้นั้นเมื่อต้องอยู่ตรงนั้นแล้วแก้ยาก ทางที่ดีก็ควรดูทำเลบ้านให้ดีก่อน แต่เมื่อต้องอยู่แล้วทางแก้ก็คือเปิดไฟหรือทำอะไรให้บ้านสว่าง ถ้าติดกระจกลดเสียงหรือสะท้อนให้บ้านมีความสว่างมากขึ้น ก็ลดหรือช่วยให้บ้านดีขึ้นได้ค่ะ ห้า บ้านที่อยู่ต่ำและสูงกว่าถนนมากเกินไป เรื่องนี้แน่นอนว่ามีผลในทางฮวงจุ้ยที่ว่าโชคลาภจะไม่มา แต่ในหลักของเหตุและผลแล้ว ถ้าบ้านต่ำเกินไป เมื่อฝนตก น้ำจากถนนก็จะไหลเข้าบ้านค่ะ และสารพัดสิ่งสกปรกที่จะตามมา บ้านคุณก็จะกลายเป็นบ้านที่เก็บน้ำรอการระบายไปซะอย่างนั้น นอกจากนี้เวลามีแขกมาเยือน ก็จะพาสะดุดหน้าทิ่ม ส่วนบ้านที่สูงเกินไปนั่น ใครจะอยากเข้าไปเยือน เพราะมันดูเหมือนจะโด่งๆไม่งาม และก็มีอีกเช่นกันค่ะ บ้านในสองลักษณะนี้ แค่เห็นก็ไม่น่าที่จะเข้าไปร่วมสังฆกรรมใดๆ รวมถึงทำธุรกิจการค้าการขายด้วย ทางแก้ก็คือ หากต่ำเกินไปก็ถมให้สูงขึ้น ส่วนถ้าสูงเกินไป ก็ตัดบางส่วนของชั้นล่างออกไปเป็นใต้ถุนบ้างก็ได้ค่ะ หก รั้วบ้านเตี้ย ขโมยไม่ต้องออกแรงอะไรมากค่ะ แบบนี้ปกป้องอะไรไม่ได้เลย ในทางฮวงจุ้ยว่าเป็นเรื่องของการไหลเข้าออกของโชคลาภค่ะ แต่เรื่องของบ้านรั้วเตี้ยนั้นมีผลให้อยู่แล้วจนก็คงเรื่องขโจรขโมย หรือให้ไกลไปกว่านั้น รั้วเตี้ยๆบังอะไรเราไม่ได้ค่ะ ใครผ่านไปมาก็เห็นว่าเราทำอะไร หรือรั้วเตี้ยๆไม่สามารถปิดบังเรื่องราวที่เป็นส่วนตัวอะไรได้เลย ถ้าทำธุรกิจคู่แข่งของคุณก็ส่งสปายมามองมองความลับทางธุรกิจได้ง่าย นี่แหละค่ะ สาเหตุแห่งความเป็นบ้านอยู่แล้วจน เจ็ด บ้านที่เปิดประตูเข้ามาเจอกับห้องน้ำพอดี เคยมีสุภาษิตกล่าวไว้ว่า มีลูกสาวเหมือนมีห้องน้ำอยู่หน้าบ้าน ซึ่งแน่นอนว่าบ้านทั่วไปไม่ควรที่จะมีห้องน้ำไว้ต้อนรับแขก เพราะห้องน้ำเป็นพื้นที่ส่วนตัวสุดๆ และควรจะอยู่ในตำแหน่งอันควรปกปิด ไม่ต้องบอกนะคะว่าควรปกปิดอะไร ทั้งความเป็นส่วนตัวและเรื่องของกลิ่น ดังนั้นเปิดประตูบ้านเข้ามาเจอห้องน้ำเลย ในทางฮวงจุ้ยว่าไม่เหมาะสมอย่างแน่นอน ส่วนในทางเหตุและผล ห้องน้ำเต็มไปด้วยความชื้นและแบคทีเรีย การเอามาไว้หน้าบ้านเพื่อต้อนรับแขก ก็เหมือนการเอาแบคทีเรียมาโชว์นั่นแหละ ส่วนทางแก้นั้นหรือ ลงทุนสักนิดให้ย้ายห้องน้ำไปไว้ในที่ที่เหมาะสมค่ะ แปด ประตูและหน้าต่างมีเยอะเกินไป ในทางฮวงจุ้ยว่าโชคลาภเงินทองไหลออก แต่ในทางเหตุและผล นี่มันเป็นช่องทางอันสดใสของบรรดาโจรและมิจฉาชีพ ประตูเยอะหน้าต่างเยอะดูแลไม่หมด ก็จะมีคนที่ไม่พึงประสงค์ใช้ช่องทางเข้ามานำพาลาภของคุณออกไปจากบ้านได้โดยง่าย วิธีแก้ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่ฉาบปูนปิดไปซะบ้าง ส่วนจะรู้ได้อย่างไรว่ามีเยอะ ก็ให้ดูความเหมาะสมตามขนาดของบ้านเป็นหลัก บ้านของเราย่อมรู้อยู่แล้วว่าควรมีประตูหน้าต่างเท่าไหร่จึงจะเรียกว่าเหมาะสมค่ะ เก้า เปิดประตูบ้านแล้วเจอบันได อันนี้ในทางฮวงจุ้ยถือว่าไม่ดีค่ะ แต่ในทางเหตุและผล เวลาเราขึ้นลงบันได มันก็จะมีฝุ่นมีละออง หรือบันไดเอง ถ้าจะมาเอ๊ะตรงประตูก็จะทำให้บ้านมืดค่ะ มีบันไดตรงหน้าประตูบ้าน ใครไปใครมาก็จะดูไม่งาม เพราะคุณลงมาพบกับแขกที่มาหา ก็จะเตะเอาฝุ่นละอองมาไว้ตรงหน้าเขาพอดี เหมือนไม่ให้เกียรติเขา หรือเปิดบ้านมาเจอบันไดมันก็ไม่ใช่อะไรที่น่ามองนัก ใครเล่าอยากแวะมาเยี่ยมเยียนหรือทำธุรกิจธุรกรรมด้วย ทางแก้คือเอาบันไดไปไว้ตรงอื่น ที่ไม่ใช่ตรงประตูบ้านก็น่าจะทำได้ไม่ยากค่ะ และสิบ ประตูทางเข้าบ้านแคบและรก อันนี้ก็ไม่ต่างจากบริเวณบ้านที่สกปรกค่ะ เรื่องนี้ไม่ว่าจะในบริเวณบ้านหรือนอกตัวบ้านก็เหมือนกัน ในทางฮวงจุ้ยว่ารกแคบขวางทางโชคลาภค่ะ แต่ในทางเหตุและผลว่ารกสกปรกแคบ แค่เห็นก็ไม่อยากจะเข้าไปแล้ว เมื่อไม่มีใครอยากเข้าไปทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็คงไม่เหมาะนัก นี่แหละเป็นที่มาแห่งความจน ทางแก้ก็แค่ขยายประตูตรงทางเข้าให้ดูดี อย่าให้สกปรกและแคบเกินไป นี่คือสิบประการบ้านอยู่แล้วจนที่มาพร้อมกับวิธีแก้แบบคร่าวๆ ซึ่งก็บอกแล้วว่าคร่าวๆนะคะ ส่วนถ้าลึกลงไปในรายละเอียดต้องถามผู้รู้อีกทีก็จะดีไม่น้อยค่ะ ลำดับต่อไปมารับฟังว่า สิ่งของอะไรบ้างที่ไม่ควรมีในบ้าน เพราะจะอัปมงคล อับโชค หากใครมีให้รีบเอาออกด่วนค่ะ สิ่งของต้องห้ามสำหรับโชคลาภและสิริมงคล หนึ่ง รูปเคารพชำรุดค่ะ ทั้งที่เป็นรูปเคารพทางศาสนา พระพุทธรูปเศียรหัก ไม้กางเขนชำรุด รูปหล่อเทพเจ้าที่แตกหัก นางกวักที่มีรอยบิน รูปหล่อศิลปะต่างๆที่แตกหักเสียหาย รวมไปถึงฉากรูปของบรรพบุรุษต่างๆ ย่อมยังความรู้สึกให้หม่นหมอง ไม่เบิกบาน ไม่เป็นมงคลต่อจิตใจ ยิ่งรูปเคารพที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภด้วยแล้ว ยิ่งไม่สมควรให้เกิดรอยชำรุด เพราะถ้าชำรุดก็อาจเกิดเรื่องสะดุดเกี่ยวกับทรัพย์สินและเงินทองได้ค่ะ สอง สิ่งของเครื่องใช้แตกหัก สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน กระเป๋าสตางค์ที่ฉีกขาด ย่อมทำให้เงินทองรั่วไหล ทั้งในความเป็นจริง หากใส่ธนบัตรหรือเหรียญต่างๆลงไปในกระเป๋าสตางค์ที่ชำรุด ก็ย่อมตกหล่นสูญหายได้ง่าย หรือหากจะมองในด้านของความรู้สึก กระเป๋าสตางค์ที่ฉีกขาด ก็สร้างความหดหู่ ไม่เป็นสิริมงคลต่อผู้ใช้งาน เงินทองที่สมควรเข้ามา ก็กลับหล่นหายรั่วไหลออกไป ซึ่งสิ่งของเครื่องใช้ที่แตกหักนี้อาจรวมไปถึงพวกเครื่องเรือนต่างๆที่ชำรุด เช่น พวกโต๊ะเก้าอี้ ถ้วยชามรามไห กระจก สิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้หากเกิดแตกหัก นั่นแสดงว่าใช้งานไม่ได้แล้ว มีไว้ก็ไม่เป็นสิริมงคล ทำให้บ้านรกเสียหายเปล่าๆค่ะ สิ่งของต่างๆที่อยู่ในบ้านควรมีคุณค่าไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง เมื่อเกิดความเสียหาย ใช้งานไม่ได้แล้ว ก็สมควรที่กำจัดทิ้ง ดังปรัชญาอินเดียที่ว่า เมื่อมีพระพรหมผู้สร้าง มีองค์นารายณ์รักษา ก็ต้องมีพระศิวะด้านการทำลายล้าง เพื่อสร้างความสมดุลให้กับสรรพสิ่ง โดยเฉพาะสรรพสิ่งในบ้านที่ต้องกำจัดทิ้งเมื่อถึงเวลาของมัน สาม สิ่งของที่เกี่ยวข้องกับความตาย ทั้งมนุษย์และสัตว์บนโลกใบนี้ต่างเกลียดกลัวไม่ชอบความตายทั้งสิ้น มนุษย์ทุกเชื้อชาติศาสนาถือว่าความตายเป็นเรื่องที่ไม่น่าพึงพอใจ ดังนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับความตายเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคล รวมไปถึงเป็นสิ่งที่ขัดลาภเงินทองด้วย คนที่เชื่อเรื่องของโชคลางนั้นไม่ควรทาบ้านด้วยสีดำสนิท เพราะจะทำให้เกิดความรู้สึกที่หมองหม่นคร่ำเครียด เป็นที่หวาดระแวง อย่าว่าแต่เงินทองไม่เข้าบ้านเลย แม้แต่เพื่อนบ้านก็จะพานไม่มีเอาดื้อๆ หรือแม้ต้นไม้ที่ตายก็ไม่สมควรมีไว้ในบ้าน พวกไม้กระถาง ไม้เลี้ยงไม่ดูงาม หรือรวมไปถึงไม้ยืนต้น หรือรวมไปถึงไม้ยืนต้นที่ให้ความร่มรื่นต่างๆ เมื่อเกิดการเหี่ยวเฉาและตายไปในที่สุด ถือว่าไม่เป็นมงคล ไม่ควรเอาไว้ ซึ่งถ้าจะมองกันง่ายๆ โดยไม่ต้องเอาหลักความเชื่ออะไรมาจับ บ้านที่มีต้นไม้ที่ตาย ย่อมเป็นบ้านที่ขาดความเอาใจใส่ดูแล ไม่รดน้ำพรวนดิน มีแต่ความบกพร่องต่อหน้าที่ที่ควรกระทำ บ้านที่ขาดความรับผิดชอบต่อเรื่องง่ายๆภายในบ้านอย่างนี้ ย่อมฝืดเคืองเรื่องทรัพย์สินเงินทองได้ง่ายค่ะ สี่ ต้นไม้อัปมงคล บ้านกับต้นไม้ถือว่าเป็นสิ่งที่คู่กันค่ะ บ้านที่ไม่มีต้นไม้ย่อมหาความร่มรื่นไม่ได้ค่ะ บ้านจะเป็นบ้านที่น่าอยู่ก็ต่อเมื่อมีสวนมีต้นไม้ดอกไม้ อย่างน้อยๆให้มีกระถางต้นไม้อยู่หน้าบ้านก็ยังดี เพราะต้นไม้ไม่เพียงแต่ให้ความร่มรื่นทางกายแก่มนุษย์เท่านั้น ยังให้ความผ่อนคลาย ความละเอียดอ่อนทางจิตใจแก่มนุษย์ด้วย ต้นไม้บางชนิดเมื่อปลูกแล้วมีความเชื่อว่าให้โชคลาภต่อคนในบ้าน เช่น โป๊ยเซียน ดาวเรือง ต้นนางกวัก ว่านรวยไม่เลิกค่ะ ต้นออมเงินออมทอง ต้นเงินไหลมาเทมา แต่ในทางกลับกันก็มีต้นไม้ที่เชื่อกันว่าเมื่อปลูกแล้วไม่เป็นมงคลต่อบ้าน ดังนั้นก่อนจะหาต้นไม้มาปลูก ก็ควรพิจารณาอย่างพิถีพิถันกันสักนิด เพราะไม้บางต้นเมื่อปลูกแล้วให้โทษมากกว่าให้คุณ
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ